สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Nookao กะ จะพาพี่น้องมากินข้าวค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำพริกปูค่ะพี่น้อง น้ำพริกปูกับอ่า ปลาร้าบองนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักของเฮาค่ะ แตงแล้วก็ อันนี้ก็กระเทียมที่ เฮากินบ่เบิดมื้อนั้นล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ Nookao ว่าจะชวนพี่น้องมากินกับ อ่าดองผักกุ่มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเปิดกันเลยค่ะ นี่ กินกระดองผักกุ่มค่ะพี่น้อง มีทอดหมูพร้อมนะพี่น้อง อืมหอมห่วยๆ Nookao ก็เอิ้นพี่น้องเฮามากินนำกันนะพี่น้องเด้อ กินห่วยๆเลยนี่ เอาออกทางนี้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นบูด อืม เอาอีกค่ะ ผักกุ่มฝรั่งค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกได้บ่เนี่ย น้ำลายแตกค่ะ อืม เอาไว้นี่ดีกว่า นี่ก็เป็นทอดหมูของเฮาค่ะ จะดำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หลับตาเอา หลับตามึงเอาเนาะ <laughs> ทอดหมูค่ะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นไก่ค่ะพี่น้อง ไก่ ทั้งปีกเพิ่นค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง ปลาร้าบอง น้ำพริกปูกับปลาร้าบองพี่น้อง หืม มันมันเปรี้ยวๆ พอเป็นแล้วคล้ายๆผักกุ่มบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ส่วนนี้ปลาร้าบองกับไอ้ น้ำพริกปูเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ช่วงที่ Nookao ไอ้ อ่ามาก่อนที่จะมาไอ้ประเทศฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง Nookao ก็ได้ไป พักอาศัยก่อนที่ Nookao จะมาเนาะไปพักอาศัยไอ้ หมู่อยู่กรุงเทพค่ะพี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่กรุงเทพค่ะบ้านเพิ่นขายของขายพวกน้ำพริกนี่แหละค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นก็เลยไอ้ฝากค่ะพี่น้องฝากมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงรอบินไป อาศัยบ้านหมู่ค่ะพี่น้อง เขาติดมือ Nookao กะเอิ้นเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ มากินนำกันค่ะ เวลาก็เร็วๆพี่น้อง อืม แซ่บยัง อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย บางสิบนาทีก่อนหน้านั้นพี่น้อง หิมะตกแค่สามเม็ดเนี่ย คุยพี่น้องมึงกัน คุยพี่น้องมึงกันค่ะ แม่เพิ่นเฮ็ดแซ่บๆเด้พี่น้องเพิ่นขายอยู่กรุงเทพค่ะบ้านเพิ่นอยู่กรุงเทพ ขายบ่แพงพร้อมพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่ว่าบ่ฮู้ว่าจะเว้าอีหยังให้พี่น้องฟัง แซ่บเด้ กระเทินหายได้เว้านะพี่น้อง อ่าเรื่องหมู่ของ Nookao นี่แหละอยู่กรุงเทพค่ะ ถ้ากินบ้านเพิ่นก็ อยู่บ้าน อยู่โคราชล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นได้ ย้ายมาอยู่กรุงเทพค่ะ ขายน้ำพริก ขายปลาร้าขายน้ำพริกปูขาย อ่าน้ำพริกกะปิแล้วก็ผักเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงละสิบบาทนะพี่น้องเพิ่นให้หลายหลายพี่น้อง Nookao ก่อนที่จะมาค่ะ ช่วงเช้าก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นค่ะพี่น้อง จัดผัก ได้เงินดีค่ะ เพิ่นบอกว่าได้เงินดี แต่ว่าก็ลงทุนหลายคือกันเพิ่นว่า แม่เพิ่นบอกให้ฟัง เพิ่นบ้านเพิ่นอยู่แถวแถว อยู่แถวแถวไอ้รามอินทรากมห้าค่ะ อืมพี่น้องเอ้ย เวลาไปไว้เถอะทำไมเว้าอีหยังเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำพริกปู ปลาร้าบอง คุยไป เดือนหน้า Nookao กะประมาณวันที่สามค่ะพี่น้อง ประมาณวันที่สามเดือนหน้ากะจะได้ไปสัมภาษณ์ต่อวีซ่าต่อค่ะพี่น้องหลังจากนั้นกะ เตรียมตัวเรียนหนังสือค่ะพี่น้อง มากินให้มืออีหลีนะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าจะเว้าอีหยังค่ะ อืม มันจะน่าแซ่บๆ ต่อหลังไมค์เลยพี่น้อง คลิปเฮายาวแล้ว อืม แซ่บบ่ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมากินข้าวกับไอ้ปลาแดกบองกับไอ้น้ำพริกปูนะพี่น้องเนาะ กินจิ้มกินกับไอ้นี่ล่ะค่ะ แนวจิ้มเฮาก็จะเป็นไอ้ ผักกุ่มดองนะพี่น้องเนาะ ค่ะ ทันได้อิ่มดอกพี่น้องถ้ากินหลังไมค์ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็สิบห้านาทีแล้วคลิปของเฮาก็สิบห้านาทีแล้วค่ะย่านพ่อแม่พี่น้องเบื่อกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปกินหลังไมค์เนาะพี่น้องเนาะคลิปเฮายาวแล้วค่ะก่อนจากกันค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ค่ะ
Nookao กะ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกติดตามค่ะพี่น้องอ่าทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของ Nookao เฮ็ดให้ Nookao มีอ่ากำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Nookao ค่ะพี่น้อง ค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ Nookao กะบ๊ายบายค่ะพี่น้องเพราะว่า ยาวแล้วค่ะพี่น้องคลิปเฮาค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย